บิ๊กเด่นเผยรวบลูกน้องเสี่ยโป้ได้เพิ่มอีก สี่ คน ส่วนที่เหลืออาจซ่อนตัวอยู่ตามแนวชายแดน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีของนายเสี่ยโป้โป้อานนท์ว่า ขณะนี้ทางตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับได้เพิ่มอีก สี่ คน รวมผู้ต้องหาที่จับกุมได้ สิบเจ็ด คน จากทั้งหมด สามสิบเอ็ด หมายจับ โดยทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน และสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน จากแนวทางการสืบสวนคาดว่าผู้ต้องหาที่เหลือและยังไม่ถูกจับกุมอาจจะหลบหนีหรือซ่อนตัวอยู่ตามแนวชายแดนในฝั่งที่มีการลักลอบการเล่นพนัน